มาดูเครื่องเสียงเวที บริษัทฟิตแลนด์ กระแทกกะสิ ข้างละ 24 หลอกพี่น้องกระแทกเทอร์โบ24 24ไว สูตรเทอร์โบพี่น้อง กลางก็สิเป็น13ใบพี่น้องเสียงกลาง13ใบ ใบละ2ดอกพี่น้องทั้งขวาทั้งขวาพี่น้อง ทั้งขวา พี่น้องเทอร์โบ24ไว3แถวพี่น้องตู้เทอร์โบ ไปเบิ่งเครื่องปรุงทั้งหลังบัดนี้พี่น้องเครื่องปรุงทั้งหลัง เครื่องปรุงทั้งขวาก็จะเป็นชอช้างมิวสิก ครับพี่น้อง รุ่น2004ครับ24ไว3แท่นพี่น้อง แล้วก็เสียงกลางก็สิมีอยู่5แท่นพี่น้องรุ่น PROD พี่น้อง รุ่น6,000พี่น้องครับกลางใน13ใบ ข้างขวาพี่น้องอันนี้ก็ชอช้างมิวสิก3แท่นพี่น้อง ครับเลยแท่นละ8หลอกพี่น้อง8หลอก นี่ก็จะเป็นตู้ทั้งซ้ายพี่น้อง24หลอกคือกับเทอร์โบ24ได้3แถว เสียงกลางก็สิ13ใบพี่น้อง13ใบ เสียงกลางใบละ2ดอก ตู้เทอร์โบพี่น้องไปเบิ่งเครื่องปรุงวันนี้พี่น้องเครื่องปรุง ก็จะเป็นชอช้างมิวสิก3แท่นครับเลยอีก14ไว แล้วก็เสียงกลางครับเลย13ใบก็สิ5แท่นพี่น้อง รุ่น PRO 8.8 นั่นชอช้าง3แท่น แท่นละ8ดอก CR 2004พี่น้อง ก็จะเป็นฉากข้างหน้าพี่น้องฉากข้างหน้าบ่ทันได้ เวที12เมตร ไฟดีมก็สิประมาณ8หลอก8ดอก ไฟดีม8หลอกพี่น้อง ป้ายก็สิว่าเสียงทองฟินแลนด์ จอ LED มีนำจอ LED ไฟประดับ สองสี ไฟประดับสองปี มิกทั้งหน้าพี่น้องมิกทั้งหน้า
ค่ะเบิ่งบ่ต้องพอให้
มิกทั้งหน้าพี่น้องมิกทั้งหน้า แต่ว่าภาพก็บ่อยากชัดปานใด พี่น้องภาพบ่ชัด ฉากก็สวยไฟแสงสีสวยพี่น้องแสงไฟดีม บ่ทันได้ปล่อยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้ว ไฟดีมแสงทองฟินแลนด์อันนี้ค่าต้นไม้พี่น้อง ที่บ่กว้าง เบิ่งภาพรวมพี่น้องภาพรวมแต่ว่าบ่ชัดปานใด ซ้ายขวาพี่น้องซ้ำกันเบิดมาตรฐานสวยงามพี่น้อง ไฟฉากบ่ทันได้ใส่พี่น้องยังมืดยังครึ้มอยู่พี่น้องขออภัย นำเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้โชว์ไฟขึ้น จากข้างหน้านี่มันต้นไม้หลายพี่น้องเบิ่งบ่ชัด เบิ่งมุมข้างพี่น้องมุมข้าง มุมข้าง บ่ทันคักชัดปานใดพี่น้อง มุมข้างงาน จัดอยู่ บ้านดงบังพี่น้อง บ่แม่นบุญ งานจัดขึ้นเอง ฉากข้างหลังพี่น้องฉากข้างหลัง มืดแล้วพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้โชว์ไฟโชว์เป็นบางอันพี่น้อง โชว์เป็นบางอัน บริเวณหน้าฮ้านพี่น้องบริเวณทางหน้า มีไฟประดับมีหยังนำพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้เปิดโชว์ไฟพี่น้อง แสงทองฟินแลนด์พี่น้องแสงทองฟินแลนด์ เวทีเครื่องเสียงมาตรฐาน ฉากข้างหน้าพี่น้องยังบ่ทันแล้วไฟดอกไฟดีมไฟนั่นไฟนี่ พี่น้องมืดแล้วเพราะว่าเพิ่นก็มาหลายแผนกแต่ว่าก็ เฮ็ดบ่ทันแล้วพี่น้อง ค่ำพอดี ติดไฟบ่ทันแล้วพี่น้องติดไฟทันแล้ว กำลังติดไฟบ่ทันแล้ว พยายามเร่งอยู่มัน บ่ทันพี่น้องมันค่ำก่อน เฮ็ดแต่ 4 โมงเช้าพู้นพี่น้องเท่าปานนี้ บ่ทันได้แล้ว ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องอดใจรอเลยผู้ติดตาม ชม ฉากเวทีแล้วสิ ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวฉากหน้าให้เบิ่ง เบิ่งไฟประดับไปสักก่อนพี่น้องไฟประดับ ไฟประดับ แล้วทางนี้ก็สิมีไฟประดับ ประตูทางเข้าไฟประดับทางนี้ก็สิไฟประดับพี่น้อง จบคลิปเลยเพียงซ้ำนี้เด้อพี่น้องเพิ่นบ่ ไฟเพิ่นบ่ทันแล้ว ยังเบิ่งคลิป EP 2พี่น้อง
มีไว้จริงไม่ได้มีไว้ใช้จริง
ช่อง YouTube ก็มีพี่น้องช่อง YouTube ถ่ายออก YouTube ช่อง YouTube ยังบ่ทันได้ปล่อยเสียงอยู่พี่น้อง บัดเพิ่นปล่อยเสียงห้องเสียง ยังสิได้ถ่ายอีก EP 2พี่น้อง พอกันชิมหน้าพี่น้องแล้วเพิ่นแล้วเบิด ซุอย่างซุแนวพี่น้องไฟเฟย อันนั้นอันนี้ ไฟเพิ่นกำลังมาแล้วพี่น้องไฟกำลังมา ถ่ายรูปพวกเพิ่นมาเที่ยวงานมาขายของ เสียงมาแล้วพี่น้องฟังเสียง ปล่อยเสียงแล้ว มาฟังเสียงพี่น้องฟังเสียงระบบเสียงพี่น้อง ทั้งหน้าพี่น้อง ไฟดีมพี่น้องไฟดีมกำลังออกไฟดีมไฟซองกระเทย ไฟดีม16 โตพี่น้องไฟดีม16 โต ไฟดีม 16 ตัวพี่น้อง แล่นหลายๆ เทิงขี้ฟ้าพุ้นพี่น้อง เบิ่งฉากทางหน้าพี่น้อง ฉากทางหน้า ลีมแปดตัว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ่ได้เช็คซาวด์พี่น้อง เวลาเบิดก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ